ตัวคน
ที่เหลือจักรยานไว้นอกก็ได้
ไอ้คันนี้ออกนี่ของใครกันเนี่ย ขอขยับนิดนึงขยับ
เอาเลยพี่
ขยับนิดนึง รถนั่นเนี่ยขยับ นิดนึง ขยับออกเอาอยู่นอก คันนู้นน่ะคันนู้นอีกคันนึง คันนู้นคันนึง เข้ามานั่งเลยครับจักรยานไม่ต้องเข้ามาหมด ครับหมด
เลนไม้ครับพี่
หน้าพระนารายณ์
งานเวรด้วยนะ พี่พงษ์
ทั้งแถบซ้ายมือผมเนี่ยมานั่งเสริมเยอะๆหน่อยครับ คนบางไปหน่อย
มา เอ้ยมันยังไงนะเวนเนี่ยมาตัว
อีกครับจากซ้ายมือผมได้อีกครับ
มานี่มาอีก
มาใหม่เข้าซ้ายนะครับมานั่งด้านซ้าย
มานี่เร็ว ชักช้าเลยดิ เนี่ยก็ได้เนี่ย
จักรยานเอาออกไปที่จอดอยู่ข้างนอกอ่ะ เอาออกไปด้าน